คันนี้เนี่ยเป็นรถที่หายากมาก ๆ ในไทยวิ่งไปแค่ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้น เราจัดให้แบบคุ้มค่าสุด ๆ เลย คัดรถในฝันให้เป็นความจริง C Certified Used Car ศูนย์รวมรถนำเข้าคุณภาพดีบริการใหม่จาก b a Autohaus รถสวยคุณภาพดีผ่านการตรวจประวัติ และผ่านระบบการตรวจสอบมาตรฐานจาก b Autohaus กว่า 150 รายการ และนี่ก็คือ Aston Martin DBX ครับ มาจากศูนย์ Aston Martin Bangkok ประเทศไทยเลย คันนี้ภายนอกสีขาวภายในสีแดงเป็นรถปี 2021 วิ่งไปแค่ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับล้อ 22 นิ้วนะครับคาลิปเปอร์สีแดงสวยงามมาก ๆ สิ่งที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับไฟท้ายของ Aston Martin DBX คันนี้ทำให้เรารู้ว่า คันนี้เนี่ยเป็นรถที่หายากมาก ๆ ในไทย แล้วก็มีน้อยมาก ๆ unique มาก ๆ เลยครับ ภายในนะครับของ Aston Martin DBX หน้าจอของเขาคัดมาแล้วนะครับ คันนี้เป็นคันที่คุณภาพเยี่ยมมาก ๆ นะครับ ใช้งานง่าย เบาะนะครับ เป็นงานศิลปะชัด ๆ เลยนะครับ เป็นเบาะสีแดงตัดกับด้ายสีครีม คุณภาพของหนังของ Aston Martin นี่ดีมาก ๆ เลยนะครับ หนังแท้ทุกจุดนะครับ หลังคาเป็นหนัง Alcantara หนังกลับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดต่างๆ กดได้ทุกอย่างนะครับ คุณภาพเยี่ยมซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เหมือนรถใหม่แน่นอน Aston Martin DBX เนี่ยมือหนึ่งจะอยู่ที่ 20 ล้านใช่ไหมครับ แต่ที่ C Certified Used Car เราจัดให้แบบคุ้มค่าสุดๆ เลยที่ราคา 13 ล้าน9แสนบาทเท่านั้นเองครับ แน่นอนครับว่าที่ b e a Autohaus เนี่ยผ่านการขายรถนำเข้ามาหลายพันคันเลย เราจึงมีทีมงานที่สามารถคัดรถสวยและคุณภาพดีได้อย่างแน่นอนครับสำหรับพี่ ๆ ที่สนใจ Aston Martin DBX คันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ 081 242 5555 หรือว่าที่ Line นะครับ @CCertify หรือว่า Facebook แล้วก็ Instagram ที่ C Certified Used Car นั่นเองครับ